แฟนคลับ เอฟ ซี วาชั่นชาแนลนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ เรามาติดตามงวดต่อไปว่าจะปังปังเหมือนงวดที่ผ่านมาหรือเปล่า งวดประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวาชั่นชาแนลนะครับ ให้แนวทางวิเคราะห์ในการซื้อหวยเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับมาติดตามว่า งวดนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ไปติดตามเลขวิ่งก่อนครับ วิ่งคือสามและหกนะครับสามและหกนะครับ ใครชอบเลขวิ่งก็เลขหนึ่งให้ซื้ออย่างนี้นะครับ เลขสามและหกเป็นตัวหลักครับ ประกบกันเข้า เต็มสูตรนะครับ อย่างนี้แน่นอนนะครับ บนล่างก่อนครับ สาม แปด สาม เจ็ด สาม สี่ หก สาม เจ็ด แปดนะครับ หก สี่ เจ็ด สี่ สี่ แปด หก แปด หก เจ็ดนะครับ อันนี้คือ ประกบบนล่างนะครับ มันมากนะครับ ก็ต้องวกไปที่งบน้อยนะครับ งบน้อยเป็นตัวหลักครับ ดอกจันเป็นตัวเน้นนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านไปนะครับ แนะนำให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เข้ามาอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นแนวทางในการทำคลิปต่อไปนะครับ อันนี้คือเลขสูงนะครับ อันนี้คือสูงนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปเลขต่ำนะครับ เลขต่ำในคลิปแต่ละคลิปเราจะให้เลขสูงและเลขต่ำบางครั้งก็จะออกเลขสูงบางครั้งจะออกเลขต่ำนะครับ ดูนี่คือเลขต่ำนี้นะครับ บนล่างนะครับ อย่างนี้นะครับ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด นะครับ อันนี้คือเลขต่ำงบน้อยก็เหมือนเดิมนะครับ ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะครับ ดอกจันนะครับ อย่าลืมเลขวิ่งก็ สาม กับ หก เท่านั้นครับ อันนี้คือเลขต่ำนะครับ แต่ละคลิปจะลงเลขสูงเลขต่ำนะครับ อันนี้ตัวหน้ามองที่สุดนะครับ เต็มสูตรนะครับ อย่าลืมชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งติดตาม ขอให้แฟนคลับ เอฟ ซี วาชั่นชาแนลนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์ มีโชค ทุกคนนะครับ วันนี้วาชั่นชาแนลขอบคุณหวัดดีครับ